หุบกะรุบี ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 1 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย บริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เสียงเลื่อยยนต์กระหึ่มก้องสะท้อนกลับไปกลับมาระหว่างช่องเขา พักใหญ่ต่อมาไม้ใหญ่ซึ่งสั่นไหวแทบทิ้งใบร่วงโกรนเพราะแรงสะเทือนค่อยๆโอนอ่อนและเบนล้มไปในทิศทางที่กำหนด เอาพักกันสักประเดี๋ยวแล้วก็ต่อต้นไม้นู่นเลยดูสิงามนัก นายแสวงชายวัย40เศษหัวหน้าขบวนการมอดไม้ที่รับงานแปรรูปไม้เบญจพรรณตามใบสั่งร้องบอกกับลูกน้องนับ10 คน ไอ้ฉ่ำมือเลื่อยเหลียวมองตามนายชี้แล้วก็ให้ฉงนใจ หากจำไม่ผิดครั้งนี้ตะเคียนไม่ได้อยู่ในรายการใบสั่งไม่ใช่หรือเช่นนั้นแล้วลูกพี่แสวงของตนต้องการไม้อาถรรพ์นั่นไปเพื่ออะไร จริงอยู่ว่าตะเคียนเป็นไม้เนื้อแข็งราคาแพงซึ่งนิยมนำไปสร้างบ้าน แต่ในเขตหุบกะรุบีแห่งนี้เป็นที่ล่ำลือกันหนาหู ตะเคียนต้นใหญ่ต้นเล็กอย่าได้คิดไปแตะต้องเชียวเพราะท่านเจ้าที่ห่วงนักห่วงหนาทุกคนรู้คนนอกคนในต่างก็รู้แน่นอนนายแสวงหัวหน้าขบวนการมอดไม้เองก็รู้ แล้วอะไรดลใจให้หาวหาญชาญชัยสั่งให้โค่นตะเคียนใหญ่ไม่ต่ำกว่า6 คนโอบต้นนั้นกันเล่า นี่พี่แหวง ไอ้ฉ่ำเอ่ยปากขณะนั่งพักรอเริ่มงานช่วงต่อไป ฉันถามจริงๆเถอะพี่เท่าที่รู้มาในใบสั่งไม่มีตะเคียนสักซีกแล้วพี่จะตัดมันทำไมอีกของเมื่อวันก่อนก็มีอยู่นามันก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรือ ประเดี๋ยวเจ้าป่าเจ้าเขาท่านก็โกรธเอาหรอกพี่ แล้วตอนจุดธูปขอก็บอกท่านชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือ กาลอกับหลุมพออย่างละ40 ยกนี่ก็จวงครบแล้ว ฉันว่าตะเคียนต้นนั้นน่ะอย่าไปยุ่งเลยฉันรู้สึกไม่ดีตั้งแต่เราเข้ามาที่นี่แล้วนานี่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าไม่ได้เอาข้าวไปถวายทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคืนก็ยิ่งฝันไม่ดีอยู่ด้วย ฝันไม่ดีฝันว่าอะไรวะ คำถามของนายแสวงไร้ซึ่งอารามความสนใจเจือในน้ำเสียงชนิดสัมผัสได้ชัดเจน ถึงอย่างนั้นไอ้ฉ่ำก็อยากบอกให้รู้ให้เข้าใจ ฝันว่าเจ้าแม่ท่านมาเตือนได้ครบตามที่ต้องการแล้วให้กลับไปเสียเท่านี้ท่านก็รำคาญหูมากพอแล้วขอเท่าไหร่เอาไปเท่านั้น 2-3 ต้นก่อนท่านให้อภัยหากได้คืบเอาศอกอีกแม่ท่านจะหักคอเรียงตัวเลยนา พอได้ยินพี่สั่งให้ล้มตะเคียนนั่นอีกฉันนี่ขนลุกวาบตั้งแต่ตะตุ่มถึงต้นคอเลยทีเดียว นายแสวงหันขวับทำตาเขียวใส่ลูกน้องสำหรับไอ้ฉ่ำแล้วนอกจากเป็นมือเลื่อยชั้นหนึ่งไม่มีใครเทียบที่ทำงานด้วยกันมาร่วม10 ปีจนรู้ใจแทบจะเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดเช่นนั้นแล้วเหตุใดคนที่รู้ใจตนที่สุดในบรรดาลูกน้องจึงพ่นคำพล่อยๆไร้สาระอย่างคำเตือนในความฝันซึ่งมันพ้องกับคำบอกเล่าของคนพื้นถิ่นอยู่กลางป่ากินกลางดอยหลับกลางดินรวมหัวจมท้ายด้วยกันจนมองตาก็รู้ใจ ไม่น่าเลยที่ไอ้ฉ่ำจะกลายเป็นคนขลาดแบบนี้ เพลาๆเล่าเถื่อนบ้างก็ดีนะมึงหนักสมองไปหมดแล้วมั่งนั่นฟังคำชาวบ้านมากไปแล้วเจ้าแม่หาเหวอะไรที่ไหนกันเล่าหึ มึงกับกูโค่นตะเคียนมากี่พันต้นแล้วกูยังไม่เคยเจอเจ้าแม่ที่ไหนกล้าโผล่มาขวางหน้าสักตนเรื่องหรือจริงอยู่กูเชื่อเรื่องลี้ลับว่ามันมีแต่ของดีกูก็มีแรงเสียด้วยให้มาเถอะว่าพ่อจะจับขังหม้อไปออกงานวัดแม่งเลย ราวกับเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเจ้าแม่ตะเคียนที่ไอ้ชำวันเกรงจะรับรู้ได้ถึงการดูแคลนนั่น สายลมโหมพัดอู้สู้ซ่าอย่างหนักหน่วงปานจะเกิดพายุพร้อมเมฆดำตั้งเขามาแต่ไกล มันเกิดขึ้นเพียงชั่วอึดใจก็จางหายท้องฟ้าแจ่มใส ผืนป่าสงบดังเดิมสำหรับตัวในแสวงหรือคนอื่นจะอย่างไรไม่ทราบได้ ทว่าไอ้ชำถึงกับมืออ่อนตีนอ่อนไม่มีแรงจะคอนเลื่อยเครื่องขึ้นทำงานด้วยว่าเมื่อครู่ท่ามกลางลมพายุที่โหมกระหน่ำพัดอู้มันเห็นร่างหญิงสาวในชุดไทยสบายเฉียงยืนอยู่หน้าตะเคียนใหญ่ เพียงแค่อยู่ๆหญิงสาวหน้าตาสวยแต่งตัวปาหลุดมาจากวรรณคดีโผล่มามันก็แน่ใจหนักหนาแล้วว่า นั่นไม่ใช่คน นี่ยังความสูงของเจ้าหล่อนอีกเล่า ยอดตะเคียนสูงเทียมไหนมวยผมพร้อมเปลี่ยนสีทองของเจ้าหล่อนก็สูงเทียมนั้น10 เมตรเป็นอย่างต่ำ ไปได้แล้วไอ้ชำชักช้าเสียเวลาไปโค่นเร็วกูจะเอามันไปขาย เมลหนับพี่แหวงอย่าเลยเชื่อฉัน ครู บอกให้ไปก็ไปสิวะที2-3ต้นก่อนไม่เห็นจะมีหาอะไรเกิดขึ้นนั่นมึงก็บอกว่ามีความรู้สึกไม่ดีมีสะกดอะไรไม่ใช่หรือ ไหนล่ะไหนออกมาสิวะพ่อจะตบให้หัวโยก นายแสวงตะแบงใส่ใช้อำนาจความเป็นหัวหน้าออกคำสั่งหน้าดำหน้าแดงครั้นแล้วก็แผ่เสียงชี้นิ้วเรียงตัวกับลูกน้องทุกคน หากใครยังทำตัวลุกลี้ลุกลนกล้ากล้ากลัวกลัวจะไม่ได้เงินสักบาทหลังจบงานนี้ แน่ละได้ยินแบบนั้นหลายคนก็โวยวายและบ่นอุบว่ามันไม่ยุติธรรมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนเลยและอีกอย่างความเชื่อที่ไอ้ฉ่ำหวาดหวั่นหลายคนก็เริ่มคล้อยตาม แต่ทว่าถึงอย่างนั้นก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำตามที่นายแสวงสั่งอยู่ดีทุกคนมาอยู่ที่นี่ก็เพราะเงินทั้งนั้น ฟ้าคำรามลั่นในบัดดลพร้อมลมระลอกสองพัดโหมอย่างบ้าคลั่งตามวิสัยภูมิอากาศของภาคใต้ ฝน8แดด4ฉะนั้นการเลือกทำไม้ในช่วงกลางเดือนมิถุนาเช่นนี้จึงไม่แปลกที่จะเจอกับห่าฝน และยิ่งบนเขาสูงป่าดิบอย่างหุบกะรุบีซึ่งมีอาณาเขตติดกับเขาบูโดด้วยแล้วย่อมไม่ต้องพูดถึง ร่วม2 อาทิตย์แล้วกำมังที่คณะทำไม้ของนายแสวงผิดข้อตกลงบุกป่าบากบั่นมาจนถึงที่นี่แล้วต้องเจอกับฝนชนิด2 วันเว้นครึ่งวันและด้วยเหตุนั้นการทำไม้ตามใบสั่งจึงช้ากว่ากำหนด นายแสวงมองหาฝนแล้วให้ขัดใจชี้นิ้วขึ้นฟ้าตะโกนด่าพระพิรุณว่ามึงจะโปรยน้ำลงมาหาพระแสงด้ามติ้วอะไรไม่เห็นหรือว่าคนเขากำลังทำมาหากิน ขณะที่คนงานวิ่งเข้าร่มหลบฝนเพราะนี่ไม่ใช่การตัดไม้ตามบ้านทั่วไป การรักษาตัวให้รอดพ้นจากอาการเจ็บไข้นั่นจึงดีที่สุดแต่นายแสวงกลับคิดต่างอาจเป็นเพราะหงุดหงิดจากคำพูดเพ้อเจ้อของไอ้ฉ่ำกอบกับฝนกระหน่ำลงมาราวกับนัดกันไว้กำมังเจ้าตัวสาวเท้าลุยป่าฝ่าฝนพร้อมเลื่อยยนต์ปรีตรงไปยังตะเคียนใหญ่ที่ตั้งตะงานท้าแรงลมแรงฝน ปากก็พร่ำบ่นด่าสาดเสียเทเสียเรียกว่าเทพเทวาเจ้าป่าเจ้าเขา ถูกเปลี่ยนเป็นสัตว์เลื้อยคลานลิ้นสองแฉกกันทั่วหน้า ถึงโคนต้นได้ก็ตวาดด่ากระชากตัวดึงสุดแรงเครื่องยนต์ทำงานตามกลไกแผ่เสียงคำรามก้อง โซ่เลื่อยกดและเฉือนเนื้อไม้ส่วนรากซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าลำขาขี้เลื่อยกระจายฟุ้งอยู่ครู่ก็ขาดออกจากกัน เห็นไหมไอ้ชำไหนอีเจ้าแม่เจ้าเม่ออะไรของมึงน่ะอยู่ไหนให้มันออกมาคุยกับกูนี่ นายแสวงตะโกนก้องชูเครื่องเลื่อยด้วยมือเดียวบีบไกลเร่งเสียงเครื่องดังสนั่นประกาศศักดาจังหวะนั้นเองเท้าขวาเกิดเหยียบพลาดพลานให้ลื่นเสียหลักทุกคนเห็นกับตาว่านายแสวงหงายท้องตึงโดยมือที่ถือเลื่อยยนต์พับเข้าหาตัวไม่ต้องกลัวเลย โซ่ตัดคงบั่นคอตายไปแล้วแน่ๆเห็นแบบนั้นต่างคนต่างวิ่งกลิ้งบ้างล้มลุกคลุกคลานบ้างเพื่อไปดูว่าหัวหน้าอยู่ในสภาพไหน ทว่าในใจเห็นเป็นภาพเดียวกัน เลือดสาดกระจายศีรษะขาดกระเด็นทว่า ห่าเอ้ยไอ้ตีนส้นตีนเหยียบลงไปได้ไม่ดูตาม้าตาเรือ เวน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  นายแสวงยังไม่ตายยังอยู่ดีจังหวะที่ล้มมือซึ่งบีบไกเร่งเครื่องเผลอปล่อยเครื่องยนต์ปรับเป็นจังหวะเดินเบาและโซ่ก็ติดเข้ากับรากไม้เครื่องจึงดับเรียกได้เต็มปากว่านายแสวงที่โทษทุกอย่างแม้แต่ตีนตัวเองผู้นี้ใช้โชคไปจะหมดแล้วการรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายคราวต่อไปแม้แต่เดินสะดุดรากไม้ก็อาจตายได้ดื้อๆใครเล่าจะรู้ พี่แหวงแขวนพระอะไรวะเนี่ยพี่ โห หนึ่งในลูกน้องเข้าไปพยุงนายแสวงขึ้นพลางถามหาของดีหลายคนเริ่มกลุ่มรุมเข้ามาเว้นก็แต่ไอ้ฉ่ำที่ยืนตะลึงตาค้างอยู่กับที่ไม่ใช่อึ้งเพราะความดวงดีของนายแสวงแต่เป็นอย่างอื่น อย่างอื่นที่ยืนทะมึนสูงลิ่วอยู่เบื้องหลังนายแสวงต่างหาก เจ้าแม่ของมันยังอยู่และใบหน้าซึ่งเคยงามหยดก็เปลี่ยนเป็นขึงโกรธตาถลึงจ้องเขม็งมองกลุ่มคนซึ่งอยู่ในระยะที่หากยกเท้าขึ้นแล้วกระทืบทีเดียวเป็นตายยกโขลงด้านล่าง ไม่เอาแล้วเว้ย ไอ้ฉ่ำตะโกนลั่นดังคนเสียจริตหันหลังได้ก็ใส่ตีนหมาโกยอ้าวออกจากบริเวณนั้นแบบไม่คิดชีวิต คนอื่นๆได้แต่มองตามด้วยความฉงน มีเพียงนายแสวงเท่านั้นที่รู้ว่าลูกน้องคนสนิทมือเลื่อยที่ดีที่สุดผู้นี้เป็นอะไร ปล่อยมัน นายแสวงว่าถมน้ำลายลงพื้นมันแปะแหมะตรงส่วนที่ขาดของรากตะเคียนพอดิบพอดี เดี๋ยวมันหายบ้าเมื่อไหร่มันก็กลับมาเอง ไปไปเข้าร่มวันนี้เห็นทีต้องหยุดงานแล้วเว้ย คำนั้นป่าไม้ย่อมๆของนายแสวงมีแต่เสียงโฮฮาเมื่อลูกพี่ฉลองความเข้มขลังและดวงดีของตนโดยการปล่อยให้ทุกคนเมาไม้ได้จนถึงเช้าพรุ่งนี้หยุดงานอีกหนึ่งวัน ยิ่งดึกสงัดฝนยิ่งกระหน่ำหนักหน่วงยิ่งขับให้บรรยากาศในการเริ่มสุราสนุกสนานขึ้นไปอีก นายแสวงมองหาไอ้ชำนับแต่บ่ายแก่ที่มันวิ่งเตลิดหายไปก็ไม่กลับมาอีกเลยใจเริ่มเป็นกังวลไม่ใช่ว่ามันตกเป็นเหยื่อของสมิงที่มีข่าวโด่งดังเมื่อปีก่อนเข้าแล้วหรอกนะ ทว่าอีกความคิดพลันผุดขึ้นมาค้านแต่ข่าวเรื่องสมิงนั่นเขาว่าเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดหมอคนนั้นที่ถูกกล่าวหาก็ยังอยู่และทุกคนที่ตายก็ถูกระบุว่าเกิดจากฝีมือของเสือโคร่งมลายู ที่ไม่รู้ว่าข้ามเขตจากมาเลเข้ามาถึงเขาบูโดได้อย่างไร นั่นใครอ่ะ สงสัยเป็นอย่างที่พี่แหวงว่าพอหายบ้าแล้วก็กลับมาจริงๆ เอ้า ไม่ใช่อ่ำนี่หว่า นายแสวงมองตามลูกน้องคนหนึ่งบอกด้วยเสียงอ้อแอแลไปเห็นเพียงความมืดของผืนป่ารกทึบและกองไม้ซึ่งแปรรูปเรียบร้อยสูงท่วมหัวไม่มีวี่แววมนุษย์หรือสัตว์ใดๆ ครั้นแล้วก็นึกกลด่าในใจ ไอ้นี่ก็อีกคนแดกหนักไปสมองไหลออกหูแล้วก็มังทว่ากลับต้องสะดุ้งโหยงใจหายวาบเมื่อลูกน้องคนเดิมพูดด้วยเสียงอ้อแอแบบเดิมเพิ่มเติมคือความหวานหยดย้อยในน้ำเสียง น้องสาวจ๋าแต่งชุดไทยมาเดินกลางป่าแบบนี้คิดจะหลอกผีให้พี่กลัวหรือจ๊ะ มามามา เดี๋ยวพี่จะจัดชุดใหญ่ให้ พี่จะถลกพี่จะจก พี่จะลูบจะคำจะปล้ำให้เป็นเมียเสียสวยๆแบบนี้ หนักแล้วกูว่า นายแสวงคิดพอลูกน้องคนดังกล่าวไม่เพียงแต่พูดเสียงอ้อแออย่างเดียวเจ้าตัวยังเดินเซซ้ายเซขวาตรงไปยังความมืดตรงหน้าราวกับมีใครรออยู่เสียอย่างนั้นทั้งตัวนายแสวงเองและลูกน้องคนอื่นๆซึ่งไม่ได้มองเห็นเช่นเจ้าตัวก็พากันหัวเราะโฮฮายังมีตะโกนเตือนว่าอย่าเดินเซ่อซ่าไปเตะเอาหลักยึดเชือกเข้าเด้อไม้มันจะไหลมาทับคอเขา ไม่ทันขาดคำเรียกว่าลิ้นยังไม่ทันเข้าปากลูกน้องผู้เมาไม้ก็ทำตามที่มีคนตะโกนเตือนเสียอย่างนั้น วงสุราเงียบกริบไปอึดใจและก็เปลี่ยนเป็นโกลาหลวุ่นวาย ลองโดนกองไม้ไหลทับแบบนั้นรอดได้ก็ต้องเป็นคนเหล็กเท่านั้นแล นายแสวงดีดตัวลุกพรวดส่างเมาทันทีเพราะท่ามกลางความโกลาหลที่ทุกคนต่างปรีเข้าไปบางส่องไฟบ้างช่วยกันยกไม้หัวท้ายเพื่อนำร่างของลูกน้องคนนั้นออกมาทุกคนหวังเหลือเกินว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทว่ามันก็ยากเหลือเกินแล้วที่จะให้เป็นเช่นนั้น กลิ่นคาวคลุ้งถูกฝนขับให้ตลบอบอวนหนักขึ้นเรื่อยๆ ที่สุดหลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไป ร่างไร้วิญญาณอันน่าทุเรศในตาของลูกน้องคนนั้นก็ปรากฏให้เห็นแบบเต็มๆ เหลี่ยมไม้ที่เทและกดทับลงตามร่างบดขยี้ทุกส่วนจนกระดูกแตกหักนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะช่วงศีรษะ มันเละแตกแหลกกะโหลกเปิดสมองปนเลือดกระจายเป็นวงเท่ากระด้ง ลูกพี่เอาไงดี เงียบนายแสวงไม่ตอบใดๆทั้งสิ้นโดยว่าดวงตาที่เบิกกว้างนั้นหาได้จ้องเขม็งมองร่างไร้วิญญาณหรือกลุ่มลูกน้องแต่อย่างใด หากแต่มองผ่านเลยไปยังหญิงสาวนางหนึ่งซึ่งยืนตัวสว่างเรื่อเรืองรองอยู่บนอากาศปานว่าใต้เท้าอันว่างเปล่าของนางมีแท่นฐานสำหรับเหยียบอย่างมั่นคงนั่นเอง แม้การแต่งกายจะไม่เหมือนที่ไอ้ชำบอกว่าเห็นจากความฝันและไม่ได้คล้ายคลึงกับคำพูดจากจ้วงของลูกน้องที่เพิ่งจะลาโลกไป หญิงสาวที่ว่าแต่งกายธรรมดาทว่านายแสวงก็มั่นใจแบบไม่ต้องให้ใครช่วยยืนยันว่า นั่นล่ะคือเจ้าแม่ตะเคียนพรายสาวที่สิงสู่อยู่ยังไม้เนื้อแข็งสูงชะลูดและเป็นต้นเดียวกันกับที่ตนเลื่อยเมื่อบ่ายแก่แน่ๆพอแลเห็นอย่างชัดเจนแม้จะอยู่ไกล ว่าเท้าข้างซ้ายนิ้วก้อยขาดหายเป็นแผลฉกรรจ์ มึงลบหลู่กู กูจะเอาให้มึงตาย นายแสวงสะดุ้งวาบถอยกรูดหงายหลังตึงเสียงขู่ตะโคกนั้นกองสะท้อนอยู่ในหัวมันได้ยินชัดเจนและเขามั่นใจว่ามันดังอยู่ในหัวไม่ใช่สดับโดยโสตแน่ๆ ชิบหายอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย เฮ้ยออกห่างจากตรงนั้นประเดี๋ยวก็ได้ตายห่ากันหมดเร็ว นายแสวงร้องเตือนเสียงหลงบรรดาลูกน้องหันมามองด้วยความฉงนแต่แล้วด้วยความเชื่องช้าที่เกิดจากน้ำเมายังผลให้มันไม่ทันการไม้แผ่นหนึ่งดีดตัวขึ้นลอยคว้างนิ่งอยู่กลางอากาศแต่อย่างน่าอัศจรรย์ ครั้นแล้วก็หมุนด้วยความรุนแรงดั่งใบพัดพัดลมเสียงผลักผลักผลักเมื่อศีรษะลูกน้องหลายคนสะบัดคอหักตัวตีลังการอบครึ่งนอนแน่นิ่งเมื่อถูกเหลี่ยมไม้ฟาดเอา ครู่ต่อมาไม้แผ่นที่ว่าพลันหยุดนิ่งชะงักค้างในองศาที่ชี้ดิ่งมาที่นายแสวง และไวกว่าความคิดของหัวหน้ากลุ่มมอดไม้มันพุ่งเข้ามาหาด้วยความเร็วปานจรวด ตายตายโหงตายตรงนี้เหรอวะนายแสวงคิดทันทีนั้นเพียงฉิวเฉียดร่างนายแสวงมีอันกระเด็นล้มลงไปด้านข้างเพราะถูกถีบเต็มแรงตามด้วยเสียงแผ่นไม้ถูกของมีคมผ่าซีกแยกออกเป็นสองแผ่นนายแสวงมึนงงสงสัยใครมาช่วยตนไว้เอียวตัวหันกลับมามองเห็นเป็นชายหนุ่มผิวดำแดงหน้าตาไม่คุ้นไหล่ซ้ายสะพายปืนลูกซองไหล่ขวาสะพายย่ามและในมือขวากำด้ามมีดซึ่งตัวใบเรืองแสงสีเขียวเรื่อเรืองราวไฟที่ก้นหิ่งห้อย พี่แหวงเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ และตอนนั้นไอ้ฉ่ำลูกน้องผู้จงรักภักดีสอดแขนเข้าประคองให้ยืนขึ้นบรรดาลูกน้องที่มีชีวิต ซึ่งเวลานี้เหลือเพียง 3-4 หัววิ่งหน้าตื่นกลับมารวมกันภายใต้ผ้าใบผืนใหญ่ที่ขึงเอาไว้เป็นจุดรวมพลรวมกับนายแสวงและอีกสองคนที่เหลือส่งเสียงร้องถามกันเซ็งแซ่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นใครไปทำผิดป่าสร้างความไม่พอใจให้เจ้าป่าเจ้าเขาเข้าแล้วกำมังนี่ ทันทีนั้นชายหนุ่มซึ่งชัดเจนว่าคงเป็นพรานพื้นถิ่นปักมีดลงยังพื้นดินตรงหน้า เสียงแผ่นดินสะเทือนราวกับมีสัตว์ใหญ่เคลื่อนตัวอยู่ด้านล่างทำเอาคนอื่นๆผวาคุกกอดกันเป็นก้อนกลมและสิ่งที่เห็นเหมือนกันคือลำแสงสีเขียวเรื่อเรืองแผ่ออกดังระลอกคลื่นรัศมีเป็นวงกลมล้อมรอบที่พักเอาไว้ จนกว่าจะเช้าอยู่ในนี้ไปก่อนออกไปตายหาไม่รู้ด้วยนา พรานหนุ่มบอกไม่ต้องอธิบายหรือถามไถ่ว่าเพราะเหตุใดเขาจึงสั่งแบบนั้นเพราะเวลานี้ที่พักหรือจุดรวมพลถูกล้อมด้วยผีสาวนับสิบสิบเดินวนเวียนเข้าหาทางเข้าทางที่รอบที่พักหาได้มีอะไรกั้น ครั้งหรือสองครั้งที่ผีสาวทดลองปรีเข้ามาแต่ก็มีอันถูกดีดสะท้อนกลับไปพร้อมๆกับประกายแสงสีเขียวเรื่อเรืองอันเกิดจากขอบข่ายมนต์ขลังที่เสกเอาไว้เป็นกำแพง ไหวใช่ไหมพรานก้าน ไอ้ฉ่ำถามเสียงตื่น บอกแล้วไงว่าไม่ใช่พรานก้านเฉยๆส่วนเรื่องที่ว่าไหวหรือเปล่านะ ไม่ขอการันตีหรอกเอาให้แน่ใจก่อนแล้วอย่าออกจากที่นี่จนกว่าจะเช้าอย่างที่ฉันบอกนั่นนะ ก้านผู้มาช่วยเหลือบอกเสียงเข้มทว่าท่าทีของเขามันช่างขัดกับสถานการณ์และคำพูดเสียจริงนายแสวงคิดทั้งที่บอกว่าอย่าออกจากเขตแดนที่ตนเสกไว้ทั้งที่บอกว่าไม่ขอการันตีความปลอดภัยแล้วเหตุใดเจ้าตัวถึงทำตัวสบายนั่งไขว่ห้างบนลังไม้พันใบจากหน้าตาเฉยแบบนั้นเล่า เร็วนี่ทำไมเข้ามาถึงที่นี่ล่ะ ถ้าจำไม่ผิดในหัวแสงเขาให้โค่นอยู่ฟากขโนนไม่ใช่หรือที่ขอไว้นะ แบบนี้มันผิดสัญญาสัมปทานนี่โดนจับได้เลยนา เงียบไม่มีใครเลยจะตอบคำถามของนายก้านได้ด้วยยอมจำนนต่อความผิดอันตั้งใจของตนโดยเฉพาะนายแสวง เป็นจริงดังที่ก้านว่าเมื่อครั้งที่ทำเรื่องขอทำไม้กับทางกรมและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยมีจ่าทรงยศตัวแทนอุทยานนายหัวแสงตัวแทนฝ่ายเอกชนและผู้ว่าราชการจังหวัดตัวแทนฝ่ายราชการประจำจังหวัดเป็นพยาน พื้นที่ที่ตนร้องขอเพื่อทำไม้มันอยู่ไกลจากจุดที่ตั้งปางชั่วคราวนี่กว่า2ลูกเขา ทว่าเมื่อได้ภาพถ่ายทางอากาศและหลังจากให้ลูกน้องส่วนหนึ่งสำรวจพื้นที่แล้วจุดนี้มีไม้กาลอและไม้หลุมพอซึ่งเป็นไม้ตามใบสั่งมากกว่าในใบสั่งที่ว่านั้นระบุชัดว่าต้องการอย่างละ40ยก แต่ด้วยความโลภนายแสวงหวังโค่นและแปรรูปให้ได้มากกว่านั้นมั่นใจว่าต่อให้เกินจำนวนที่นายจ้างต้องการไปสัก 30-40 ยกผู้ซื้อก็ไม่เกี่ยงเพราะเวลานี้เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเหตุนั้นนายแสวงจึงพากลุ่มลูกน้องบุกป่าลุยมาจนถึงตรงนี้จุดที่ไม่ได้ระบุไว้ในสัญญาหมายใจว่าหากเกิดเรื่องขึ้นหากหน่วยงานที่รับผิดชอบตีตาว่าตนมีความผิดเพียงเอาเงินยัดเรื่องทุกอย่างก็จบแม้จะไม่ใช่ทุกครั้งแต่หลายครั้งมันเป็นเช่นนั้นและก็เพราะหลายครั้งที่ว่านั่นเองเป็นเหตุให้นายแสวงย่ามใจ มองข้ามคำเตือนทางกฎหมายและคำเตือนจากชาวบ้านพื้นถิ่นซึ่งเคยร่วมอยู่ในขบวนการนี้เมื่อเริ่มแรก ต่อเมื่อรู้ว่าจะต้องไปโค่นและแปรรูปไม้ที่ไหนจึงขอถอนตัวจำนวนนั้นไม่ใช่น้อยๆนับ10คนเลยก็ว่าได้และทุกคนต่างให้เหตุผลแบบเดียวกันคือ หุบกะรุบีแห่งนี้เป็นหุบต้องห้ามพรานเก่งๆยังขยาดไม่ใช่เพราะเสือสางสัตว์ร้ายซึ่งหาได้ยากในถิ่นนี้แต่เกิดจากผีเกิดจากอาถรรพ์ของเจ้าแม่ตะเคียน อันเป็นเจ้าของเขาทั้งลูกหุบทั้งหุบเจ้าแม่ตะเคียนตนเดียวกันกับที่เตือนไอ้ฉ่ำในความฝันว่าถ้าต้องการจะตัดไม้ที่นี่ก็เอาไป แต่ต้องตัดแค่เท่าที่ใบสั่งกำหนดเท่านั้นทั้งจำนวนและชนิด และก็อย่างที่เรื่องราวดำเนินมาข้างต้นนายแสวงเลือกจะปัดตกมันทุกคำเตือนทุกเรื่องเล่าสุดท้ายก็เกิดเรื่องร้ายอย่างที่เผชิญอยู่ เรื่องทำผิดสัญญาไม่เท่าไหร่แต่นี่คิดยังไงถึงกล้าเข้ามาที่นี่ ชาวบ้านที่ถอนตัวไปไม่ได้เตือนหรอกหรือ กล้านเปลี่ยนคำถามสีหน้ายังเรียบนิ่งไร้อารมณ์เช่นเดิม ก็ที่นี่มีไม้มากกว่า ตอนที่ทำเรื่องขอจาแกก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าหุบโน้นมีพอสำหรับความต้องการ การถามจี้เมื่อได้ยินคำตอบของนายแสวงที่เอ่ยออกมาด้วยอาการอ่อยอ้อยอิง เป็นอีกครั้งที่นายแสวงทำได้เพียงเงียบไม่สามารถให้คำตอบที่ดีได้หรืออีกในหนึ่งคือสุดปัญญาจะปั้นแต่งคำพูดให้ก้านเห็นใจ หนุ่มบ้านบาเจาะถอนใจด้วยความละเหี่ยบอกเพียงว่าไม้พวกนี้เห็นทีจะเอากลับไปไม่ได้สักซี่เพราะเจ้าของเขาออกมาเตือนโต้งๆให้รู้ว่าไม่พอใจ นายแสวงได้ยินเช่นนั้นก็คือฮัดบอกว่าตนและลูกน้องต้องขาดทุนเท่าไหร่หากทำแบบนั้นแต่แล้วก็จำต้องก้มหน้านิ่งกลืนน้ำลายฝืดคออีกเมื่อในการถามกลับว่าและลูกน้องที่ติดตายกันไปนั่นไม่ทำให้สำเนียกบ้างเลยหรือ ลองคิดดูถ้ายังฝืนจะเอาไม้ไป อะไรบ้างจะเกิดขึ้นตนเองมีดีพอจะคุ้มครองได้แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะตลอดไปอย่างที่ว่า เอาเถอะจะอย่างไรก็ช่างพรุ่งนี้จ่าทรงยศกับพวกทหารและชาวบ้านจะเข้ามาสมทบแต่คงต้องเจอกันคนละครึ่งทางเพราะทางรถไม่ถึงที่นี่พวกเราต้องเก็บข้าวของและลำเลียงศพออกไปกันเองตอนนี้ก็พักผ่อนเถอะหลับเสียให้เต็มตาถ้าหลับลงน่ะนะ การว่าได้ยินแบบนั้นนายแสวงจึงเอ่ยปากถามหาคำตอบที่ทำให้ข้องใจ การมาที่นี่ได้อย่างไร รู้ได้อย่างไรว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้น คำตอบก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างการอย่างรู้อะไรเทือกนั้น เมื่อบ่ายแก่ที่ผ่านมาพอเกิดเรื่องไอ้ฉ่ำก็สับเท้าสุดฝีตีนเพื่อออกไปขอความช่วยเหลือแล้วก็บังเอิญไปพบก้านเข้าระหว่างทางส่วนก้านนั้นก็เข้ามาดูว่าขบวนการโค่นไม้เป็นไปด้วยดีหรือไม่ตามคำสั่งของนายหัวแสงนั่นเอง นี่ต้องทิ้งไม้พวกนี้เอาไว้ทั้งหมดเลยหรือ นายแสวงถามเสียงเครือสีหน้าแสดงความอาลัยและโลภอย่างชัดเจน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่มันยังไม่ชัดอีกหรือว่าเขาไม่ให้การว่าเท่านั้นเองความเงียบก็เข้าปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง ไม่มีใครสังเกตเลยว่าบรรดาผีสาวที่เดินวนเวียนไปมาหาทางเข้าเมื่อครู่บัดนี้ได้หายไปแล้ว